คางุระสาวกินจุ Ranger ใหม่ประจำเดือนธันวาคมปี 2024 จากโคโรโบ gintama ซึ่งเป็นคู่เทพที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัว การใช้งานจะเก่งเป็น meta ได้หรือเปล่า สวัสดีครับมาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ อยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Line Rangers ที่มีระบบ auto แต่ดันไม่มีเวลาว่างในการเล่น วันนี้เรามีของดีมานำเสนอแอป UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนฟาร์มได้ง่ายมาก และสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์เสมือนเรามีมือถือเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องซ่อนอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto เกมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้เราจะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นจ่ายไปแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือตัวแพ็กเกจแนะนำที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้งานดูสำหรับ GVP มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานบอกได้เลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความลื่นขึ้นในการใช้งานสบายกว่าอย่างมาก รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยรีบกดลิงก์ใต้ description หรือกรอกโค้ด line01 เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง อย่าลืมเข้ามาโหลดลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวเจ้าซากาตะคินโทคิคู่เทพสายพลังไฟไปแล้วหนึ่งตัวตอนนี้เหลือคู่เทพอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ทำการรีวิวครับผมสำหรับคางุระในร่าง HyperMax นะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำที่เรารอคอยกันมาตลอดทั้งปีว่าเฮ้ยเนี่ยตัวเต็งนะ มันจะต้องติด meta แน่นอนและมันจะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมกันนะพลังโจมตีรวมครับให้มาสูงอยู่ที่ 3 ล้าน เรียกสูงไหมเนี่ย ทุกทีเหมือนจะประมาณ 4 ล้านถึง 6 ล้านไหมครับผมสำหรับ damage ไหวพริบนะที่แบบตัว meta นะ แล้วก็พลังชีวิตครับอยู่ที่ประมาณ6ล้าน6อ่ะก็โอเค ยอมรับได้ครับพลังชีวิตนี่ถือว่าทั่วไปเลยเนาะความเร็วการเคลื่อนที่ครับ 89 ก็ไม่ได้เร็ว แต่ก็ไม่ได้ช้ามากเกือบจะเร็วและอีกนิดนึงโนระยะยืนครับ 380 จุด เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เว้ย ยืนไกลใช้ได้เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ แล้วก็อัตราที่ skill ครับ2 skill เท่ากัน 35% นะผม แล้วก็ cooldown skill ที่ 1 ครับจะอยู่ที่ 11 วิและ cooldown skill ที่ 2 จะอยู่ที่ 7 วิเองเนาะโดย skill ที่ 1 ครับ จะเป็น skill buff นะครับผมที่ลด cooldown จาก 12 เหลือ 11 วิและ buff กว้างทั้งหมด 380 จุดเท่าคุณกินคู่เทพ1ตัวเลย แต่ skill ที่ 2 เนี่ย ซึ่งเป็น skill ที่เราหวังกันมากที่สุดสำหรับ skill damage ลดจาก 9 ลงมาเหลือ 7 น้องอาจจะไม่ได้ลดเยอะเท่าคุณกินที่ลดไปถึง 3 วิลดแค่ 2 วิเท่านั้น แต่ว่าความกว้าง skill นี่ก็ไม่ได้กว้างเท่าคุณกินเหมือนกันนะ คุณกินนี่คือกว้าง 400 จุดนะผมแต่คางุระเนี่ยมันกว้างแค่ 340 จุดเพียงแต่มันแรงมากๆสำหรับสายไหวพริบตัวนี้ แล้วก็อัตราหลบ skill ครับไม่ให้มาเลยตามปกติของสายไหวพริบครับผมแม่นยำ skill ในร่าง hyper ให้มาอยู่แล้ว 20 เปอร์ตาม skill ให้มา 20% เหมือนกันสำหรับสายไหวพริบคู Ranger ครับ HyperMax ให้มา 6.5 อยู่แล้วและแร่ธาตุ Ranger ครับ 1,610 ครับผมก็แอบเยอะนิดนึงร่าง 9 ดาวนี่ก็ปาเข้าไป 1,900 อยู่เหมือนกันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าคุณกินแต่ก็เอาเรื่องนะไม่ได้เบาเหมือนกันนะครับการขึ้น 9 ดาวก็ระวังเรื่องแรกกับ cooldown ที่เพิ่มขึ้นด้วยละกันเนาะแล้วก็ skill ของเขาครับ skill ที่ 1 หิวแล้วเนาะกินข้าวจากมาหุงข้าวโหเป็น skill buff reset แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 3 เท่าเพิ่มพลังโจมตีนี่เอามาทำไมวะเนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่ามันช่วยแค่เพิ่มการตีปกติเท่านั้นครับ damage skill ยังคงแรงเท่าเดิมเน่าและ skill ที่ 2ครับผมไปเลยเนอร์ซาดาฮารุนะชื่อเจ้าหมาของคางุระที่ตัวติดกันเสมอเป็น damage 42 เท่าแรงอยู่นะเนี่ยแล้วก็ยกเลิกมาต่อเนื่อง 3 วิพร้อม debuff ลดหลบ 60% และก็ลดพลังโจมตีศัตรู 50% นะครับผมก็หลักๆเอฟเฟกก็จะเห็นว่าใช้งานได้อยู่ 3 อันเนาะลดพลังโจมตีนี่อย่างที่บอกไปเหมือน buff เพิ่มพลังโจมตีครับมีผลแค่การตีปกตินั้นก็เลยไม่ค่อยสนใจ สนใจ 3 อันเนี่ยนะครับก็คือทะลุอมตะแล้วก็ยกเลิกไป 3 วิเลยนะแล้วก็มี debuff ลดหลบ skill เหมือนกับไมกี้นะแล้วก็ติดแถมมาด้วยการทำ damage อีก 42 เท่าถือว่ารุนแรงมากๆอยู่เหมือนกัน ส่วน buff กลุ่มครับเป็น buff เพิ่มพลังชีวิตนนแล้วก็ความสามารถ hyper ครับผมเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองเนาะจะเริ่มติดเมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาทีไม่รู้จะติดถี่ติดดีขึ้นไหมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันช่วงทดสอบสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนาะไว้มาอัปเดต meta ให้ฟังนะครับแล้วก็ความสามารถ 9 ดาวจะไม่เหมือนคุณกินเนาะที่มี ร่างโคลนนะครับเขาจะถูกรับเลือกเป็นพรีชีพ 2 แทนเพราะว่า Ranger ตัวนี้ไม่ได้ถึกมากสักเท่าไหร่เป็นสายฮิปก็อาจจะยืนได้ไม่นานมากนักนะผมเอาพลีชีพ 2 ไปอาจจะมีประโยชน์มากกว่านั่นเองเนาะแต่ว่าถ้ามีร่างโคลนนี่จะดีกว่านี้เยอะนะครับซึ่งการใส่เกียร์ของผมครับผมจะใส่โดนแน่นอนพลังโจมตีรวมลด cooldown กระบองนินวานและ option 4เรื่องลด cooldown นั่นเองเนาะแล้วก็ช่องกลางครับโล่จันทรา7ดาวธรรมดาธรรมดาหลบ skill ต้าน skill ลดแร่พลังชีวิตปิดท้ายด้วยตาของเด็กที่ถูกเลือกครับหลบ skill ต้าน skill ลดแร่และมีอัปเกรดธาตุนั่นเองเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ skill พัทที่ใช้ได้กับคางุระด้วยครับยกเลิกภาวะอมตะต่อเนื่องของศัตรูนั่นเองทำให้ status ตอนนี้ผมมีหลบ skill อยู่ที่ประมาณ 80 กว่าก็ตีว่า 100 ได้อยู่โนต้าน skill ทะลุ 100 นะครับแล้วก็แม่นยำเนี่ยมีการตีบวกศักยภาพเข้าไปด้วยแล้วก็ลด cooldown ไปถึง 2 จุดแล้วมี buff ประจำเดือนช่วยลดอีกนะไม่ใช่แค่ 3 วิผมต่ำกว่า 3 วิแน่นอนนะอาจจะสักประมาณ 2 วิได้นะและถ้า Ranger ครับลดไป 3 จุดไหมหรือว่า 2 จุดใหญ่นะครับลดไป 2 จุดใหญ่บวกกับ buff ประจำเดือนอีกก็ใช้แร่น้อยแน่นอนและหากใครมีเปิดกาชาเกียร์แล้วได้เกียร์มาใหม่นะครับสำหรับร่มสามารถใช้กับเจ้านี้ได้นะเพราะว่าร่มเนี่ยตัวแทนมันเหมือนกับสร้อยโอบจันทราเนาะค่าเกียร์เหมือนกันเป๊ะๆเลยเพียงแต่มี skill พัดเพิ่มเติมซึ่งอาจจะใช้กับคางุระไม่ได้ต้องไปใช้กับเจ้าเฟรุนนั่นเองนะครับหรือใครไม่มีเกียร์ไม่ได้เปิดกาชาเดี๋ยวเน้นเกียร์ฟรีเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับก็แนะนำไม่ยากครับผมคาถาปล่อยตัวไวช่องกลางรองเท้าเกียร์ฟรีและช่องท้ายกระเป๋าออก skill ครับผมแค่นี้เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานฉันแล้วทนไม่ไหวแล้วครับผมเดี๋ยวไปลองใช้งานใน stage หลักดีกว่าว่าจะเป็นตามที่เราหวังเอาไว้มาตั้ง 2-3 เดือนที่แล้วได้หรือเปล่านั่นเองนะหวังตั้งแต่กันยาครับผมว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว meta ธาตุน้ำตัวใหม่นะอาจจะมาแทนเรมอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวลองทดสอบกันด่านแรกครับผมด่าน 396 เจ้าบอลนกเจ้าประจำของเรามา let's go เลยดู damage กันก่อนแต่ค่อนข้างมั่นใจนะไหวพริบใส่อัปเกรดท่าเนี่ยยิงดอกเดียวบอลนกตายแน่นอนเนาะมันไม่มีหลบไม่มีต้านอะไรนะยกเว้นสายอื่นเนาะที่แบบอาจจะยิงไม่ได้แรงแล้วก็เห็นเหลือเลือดอยู่บ้างนะครับ ตีปกติไปก่อนเนาะปั๊บนี่ขนาดตีบวกศักยภาพเพิ่มใช้ skill นะ โอเคบนปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับขี่หมาพุ่งชนนกแล้วก็บอลนกตายไปเลยนะครับแต่เมื่อกี้นี่แอบตีปกติแรงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเลือดบอลนกนี่หายไป1 ใน 3แล้วนะครับขนาดยังไม่ออก skill มาครับอีกหนึ่งรอบรอบนี้ผมรอให้บอลนกมันเดินมาใกล้ๆป้อมหน่อยเผื่อมันจะออก skill เลยทันทีนะสำหรับคางุยะนะไปครับยังไงดีคางุระสินะกินข้าว buff หน้าป้อมติดหัวช้ายหนึ่งครับสำหรับรูปร่มและพุ่งชนเลยครับผมนี่ครับทีเดียวแตกนะครับอันนี้ชัดเจนนะว่า โดน damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับสำหรับคางุยะนะไปกันต่อที่ด่าน 408 เช็คความแม่นกันบ้างนะเพราะว่าตอนเข้าเซิร์ฟมาใหม่ๆนี่บอกได้รู้ว่ามีปัญหานะสำหรับการใช้งานและในตอนเย็นแบบนี้ในตัวเกมจะแอบปรับหรือยังเพราะว่าตอนช่วงเลิกงานของทางญี่ปุ่นเนี่ยเกมก็ชอบแอบมาปรับหลังบ้านอยู่เหมือนกันนะครับคางุยะมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะ buff กินข้าวโอ้โหติดหัวช้ามากนะ delay จัดๆแล้วพุ่งชนไปแล้วอ่ะ2ตัวได้อยู่ ยังไงดีอามาตะช่วยนิดนึงละกันนะครับยังไงเฮ้ยดูดีขึ้นป่ะเนี่ย ดูดีขึ้นป่ะเนี่ย ฮะ อย่าหลอกเรานะ อย่าหลอกเรานะเฮ้ยแม่นขึ้นหรือเปล่าเหมือนจะแม่นขึ้นเมื่อเช้าเยอะเลย นะ ปรับแล้วใช่ไหมอันนี้คือปรับแล้วหรือเปล่ารอบที่2ครับผมเราจะไม่ปล่อยให้บอสหัวดอกไม้เดินมาไกลมากเราจะปล่อยคางุยะไปก่อนครับเพื่อ buff หน้าป้อมนะ buff เรียบร้อยครับผมขี่สดาลูกไปแล้วก็ buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งทีแล้วยังไงดีพุ่งชนไปแล้ว2ตัวเอ้ยดูดีขึ้น เรียกว่ากลับมาดูดีขึ้นอีกหนึ่งครั้งครับผมสำหรับคางุยะ นะ โอ้โห นี่ครับพุ่งชนไปแล้วโอเค ไม่ว่าวแล้วนะครับผมทุกทีนี่คือ ขี่หมาทีไรตีไม่โดนสักตัวแบบว่าพลาดบ่อยมากๆแบบตีไม่โดนเลยสักตัวนะผมทั้งฝูงนี่คือไม่โดนเลยนะ แสดงว่า GM เปลี่ยนค่า status แล้วครับผม โอเค โอ้โหค่อยโล่งหน่อยอย่างนี้กลับมาคะแนนเท่ากับคุณกินแล้วนะครับคุณกินผมให้เท่าไหร่ตัวนี้ก็เท่านั้นนะครับผมคะแนน ไล่เลี่ยกันนะสำหรับตัว damage ตัวนี้เผลอๆนี่อาจจะลดคุณกินลงไปก็ได้นิดหน่อยนะครับเอ้ยดูดีขึ้นเอาเพื่อความชัวร์ขออีกรอบแล้วกันนะเพื่อการ confirm ว่ามันดีขึ้นแล้วจริงๆไม่ใช่เป็นการหลอกตาแต่อย่างใดมาอีกหนึ่งรอบครับผมเดินมาปล่อยไปเลยครับคางุยะ buff หน้าป้อมกินข้าวติดหัวช้านะแล้วก็เข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งที reset นะผมแล้วก็ขี่ไปเลยชน โอเค ชนอีกรอบโอเคได้อยู่มันยิงกว้างแค่340จุดนมตัวไหนที่ยิงข้างหลังมันอาจจะไม่โดนโอ้ดูดีขึ้นโอ้ชัดเจนอย่างนี้ชัดเจนมากความแม่นดูดีขึ้นแล้วนะครับความแรงก็โอเคมายิงบอสด่านนี้กันหน่อยว่ามันแอบแรงขึ้นไหมนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ตอนในไลฟ์ที่ขึ้นเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันยิงบอสห้องแลบตัวนี้ประมาณ3ดอกนะครับรอบนี้จะยิงกี่ดอกกันมาเดี๋ยวลองดู มาปล่อยเยอะๆเลยนะว่ามันจะแรงขึ้นไหมนะครับ ยังไงดี damage skill เท่านั้นนะ damage skill ขี่หมา1ทีไป2ทีไปโอเค2ทีแล้วนะอีกสักที อีกสักที3ทีโอเค3ทีแตกเหมือนเดิมนะครับผม damage skill ยังไม่ได้เห็นผลต่างยังแรงเท่าเดิมนะเพราะว่าตัวนี้โดน3ทีตายเหมือนกันแสดงว่าถ้าเป็น9ดาว max เนี่ยอาจจะไปทัดเทียมกับพวกรูเดียสแล้วก็ตัวของเมกุมินได้นะครับเพราะว่า2ตัวนั้นเนี่ยยิงประมาณ2ทีแตกนะครับผมเดี๋ยวลอง test ให้ดูว่า2ทีแตกจริงไหมเมื่อเช้า test รูเดียสไปแล้วนะครับคราวนี้ลองเมกุมินบ้างว่า2ทีไหมนะหรือว่ามันแรงกว่ารูเดียสอีกนะครับจะได้เทียบกันไปเลยมา คูณ2ไปแป๊บหนึ่งแล้วปล่อยเมกุมินเลยครับผมเพราะว่ามันยืนค่อนข้างที่จะไกลจะได้ Explosion ไวๆหน่อย Explosion ตูมหนึ่งตูม stun แล้ว2ทีแตกครับผมชัดเจนว่า2ทีรอบแรกติด stun อยู่รอบ2ตายไปเลยเรื่องหลบเก่งความถึกอะไรเนี่ยเดี๋ยวไป test ใน1ต่อ1พร้อมกับความแรงกันด้วยเลยละกันผมสำหรับ PVP นั่นเองคู่แรกไม่ใช่ใครอื่นใดครับเราน้ำใช่ไหมขอตีตัวแพ้ทาง meta ก่อนเลยครับผมเราชนะทางเขานะเขาแพ้ทางเรามีอัปเกรดธาตุมีโดยแน่นอนสำหรับเมกุมิน9ดาว max ครับเราแค่ hyper มาครับปล่อยไปเรื่อยคางุระก่อนที่หยุด5วิของเมกุมิน9ดาว max มันจะติด นะมารัวๆเลยโอ้เหมือนจะลืมเอาตัวชนรับจรวดมาเอาไม่เป็นไรลองเพียวๆดูก่อนแล้วกันเผื่อจะไหวนะครับ แต่โดนจรวดนี้แรงอยู่นะ แรงอยู่นะแล้วก็โดน stun เมกุมินตายด้วยนะครับน้ำถึงกันระเหยอ่ะ โอ้โห9ดาว max นี่มันเวอร์จริงๆว่ะสำหรับเมกุมินอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่รอบถัดมาเอาปู่มาค้ำแล้วนะครับไม่ต้องสนใจ damage จากปู่เนาะเราดูคางุระกันเป็นหลัก นะ ปล่อยไปครับผมปู่โดนไปเรียบร้อยแล้วก็คางุระก็โดนด้วยครับผมและพุ่งชนไปแตกโอเค นี่หลบร้อยต้านร้อยนะครับสำหรับเมกุเมนของผมอ่ะผมเปลี่ยนเกียร์ไปหลบร้อยต้านร้อยให้ด้วยนะครับโดนดอกเดียวบินเลยค่อยดีใจหน่อยใจชื้นว่า damage เขาแรงจริงๆนะครับ สบายใจเขาเรียกว่าสบายใจนะจังหวะนี้แต่ว่าเสียดายตรงนี้แอนิเมชัน buff นานนานแล้วมันจะโดนก่อนเนี่ยครับผมประมาณนี้นะแล้วเมกุมินนี่มันยืนไกลกว่ามันจะได้เล่นก่อนถึงแม้จะตีทีเดียวไม่ตายแต่ถ้ามันยิงพร้อมๆกัน explosion หลายรอบเนี่ยมีแอบบินอยู่นะนี่โดนประมาณ2ทีแรกยังไม่ตายนะครับสำหรับคางุระนะโดนเมกุมินเหมือนจะต้องสัก3ทีมั้งถึงจะระเหยตายไปนะครับสำหรับธาตุน้ำ มา คอยสังเกตดู1ป้าบโอเคนิ่งอยู่2ป้าบ ยังไงดี อีกสักป้าบไหม ยังไม่โดน เอ้ยยังว่ะ เอ้ยยังว่ะเฮ้ยโอ้เอาเรื่องกี่ป้าบก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่ละตัวมันไม่ได้นับเลยนะครับแต่ว่าเรายิงเขาทีเดียวตาย เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายเลยแล้วพวกนี้มันไม่มี buff heal ด้วยนะมีแต่เกาะเลือดจากปู่อาจจะเป็นเพราะเกาะเลือดจากปู่ก็ได้ที่ทำให้ยืนไหวนะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพื่อไขข้อสงสัยขออีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะอยากเอาแบบไม่มีพลังชีวิตหรือ buff เกาะเลือดจากปู่นะครับว่าจะเป็นยังไงก็เลยเอายมมาลองดูนะไอดีนี้ไม่มีอนุบิสนะครับก็เลยไม่ได้ลองอนุบิสเนาะเอาเป็นยมไปแทนแล้วกันนะครับไหนดูซิ ยังไงดียังไงดีไม่มี buff ไอ้สองทีรอดอยู่เว้ยสองทีรอดอยู่ ยังไง ยังไงครับ อุ้ยสามทีก็รอดว่ะ โอ้เหมือนจะโดนจรวดตายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสามทีก็ยังรอดอยู่เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันรับ damage เมกูมินไหววะตัวเนี้ย ทุกทีนี่ยิงน้ำพังระเหยหมดเลยนะครับเมื่อกี้ 3-4 ทียังไหวว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาคู่ที่2อะผมเจอตัวที่เราชนะทางใช่ไหมเอาไปเจอตัวแพ้ทางกันบ้างครับรูเดียสครับผมมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนและนี่หลบตาร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวดูกันมาครับผมปล่อยไปเลยก่อนอยู่5วิติดเช่นเคยครับสำหรับรูเดียสนะ มา รูเดียสมันจะโดนใบจนไม่ได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรครับรอดูปะเมื่อกี้เมกุมินยังได้เล่นเลยเนาะ มา ตุ้ม แตกโอเคดอกเดียวตายนะครับโอ้โหไอพวกตัวระดับนี้นี่แบบว่ายิงกันดอกเดียวถ้าใช้ทางท่านะหายหมดถ้าหลบไม่ได้นะครับโอ้โห จริงๆเลยว่ะ โอเคแต่อยากเห็นไม่ใช่อะไรนะ อยากดูว่าคางุระจะยิงรูเดียสแล้วเป็นยังไงนะครับผมไม่ใช่อะไรเลย ช่วยยิงหน่อยได้ไหม ชนไปแล้วโอเคนิ่งนะโอเคชัดเจนนะครับไม่มีทางที่จะต่อกรได้อยู่ถัดมาคู่ที่3ครับผมเมื่อกี้เจอไปหมดแล้วเหลือธาตุเดียวครับแบบธาตุปกติครับธาตุน้ำเสมอทางธาตุที่เรายังไม่เจอเนาะเดี๋ยวตีเฟรุนก่อนเดี๋ยวเทนกะตามมานะครับซึ่งเกียร์ที่ใส่ครับหลบ90ต้านทะลุ100มีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนครับเดี๋ยวลองเจอกันหน่อยว่า hyper เหมือนกันจะยิงแล้วใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันเอาให้เห็นกับตาไปเลยนะครับมา ลองดู อยากจะรู้เหมือนกันเดินมาแล้วยิงไปยังไม่โดนยังไม่โดนยังยิงไม่ถึง เราก็ยิงไม่โดนเหมือนกันเอาว่ะ เอาเราต่อให้เลยกดเอามาตรงเอาตะไปกดไป ยังไงครับเฟรุนยิงมาหน่อยเรายิงเข้าไปแล้ว2 ทีแตก อุ้ยแรงอยู่นะคาุระนี่แรงอยู่นะ2 ทีบึ้มไปเลยอ่ะ โอ้โหเฮ้ยขออีกรอบได้ไหมให้เฟรุนมาผมอยากรู้ว่าเฟรุนเนี่ยจะยิงเจ้าเนี่ย กี่ทีผมอยากรู้คางุระจะโดนกี่ทีตายนะครับปล่อย2ตัวพอจะได้ดูกันชัดๆมาเฟรุนครับยิงให้หน่อยครับโซทรักตูมหลบได้หมดเลย ความแม่นเฟรุนนี่คือปัญหามาตั้งแต่ออกมาใหม่ๆนะครับป่านนี้ยังเป็นอยู่ยังไงโอเค แต่ว่าเหมือนเลือดลดเกิน 50% โอเคครับ2ทีตายเรายิงเขาก็2ทีตายเหมือนกันโอเคถือว่า น่าจะเรียกว่าแรงพอๆกันนะครับไม่ค่อยต่างเท่าไหร่สำหรับความแรงคู่ที่4ไหมอ่ะยังอยู่ในโซนคู่ที่3อยู่เพราะธาตุน้ำเหมือนกันครับเทนกะโนก็บวกทั้ง damage skill พัด damage พิษ damage ปกติโดนแน่นอนก็สายอัปเกรดธาตุก็มีมาใส่เต็มเลย HyperMax เหมือนกัน ไฟโตะครับเดี๋ยวดูกัน ใครจะได้เปรียบกว่ากันครับผมเราใส่เต็มไม่ขนาดนี้ จริงๆเทนกะควรจะได้เปรียบนะนี่พูดจากใจนะครับเพราะว่าจัดหนักให้ขนาดนี้ skill พัดนี่ใส่เนมเลย เอาหน่อยดิขอแบบในรอบเดียวเลยได้ไหม โอ้ตีเทนกะทีเดียวตายเนาะเพราะว่าตั้ง skill ไม่ครบ เทนกะเอาคืนเหมือนกันว่ะ โอ้โหที่เดียวตายว่ะคู่ถัดมาผมบาวร็อกธาตุแสงครับมีน้อยหน่อยแต่ไม่มีอัพเกรดธาตุเช่นเคยมาได้ยิ้มกริ่มแล้วทีเนี้ยได้ buff มาแล้วก็ดูดีขึ้นมากเลยครับผมสำหรับการใช้งาน แบบคนละตัวละครกับเมื่อเช้าเลยนะครับพูดกันตรงๆเอ้ยโดนบาวร็อกนิ่ง2ทียังไงอ่ะยังนิ่งอยู่ โอเคประมาณ 3-4 ทีนะต้องโดนเยอะอยู่พอสมควรนะครับถึกใช้ได้เลยถึกกว่าเมื่อเช้าเยอะและต้องปิดท้ายด้วยตัวละครอย่างบอสมืดครับอัปเกรดธาตุโดนแน่นอนหลบร้อยต้านครึ่งหนึ่งดูซิมาสัก3พอไหม3พอแล้วปล่อยคางุยะดีกว่า ยิงเอ้ยไม่โดน โดนหนึ่งตายเลยโอเคชัดเจนทีนี้เหลือคางุยะสอยบอสมืดคืนมั่งแต่ว่าบอสมืดไม่ได้ใส่ ต้านร้อยน่าจะทีเดียวแตกอยู่นะ อมตะช่วยนิดนึงละกันนะครับ ขี่หมาน่ะชนบายหนึ่งเปี้ยงตายเลยเหมือนกันโอเค ตามคาดนะครับโอเคเนาะคราวนี้เรามาลองเล่นเป็นทีมกันบ้างดีกว่านะครับว่าลีกระดับ Master 2นี่จะเป็นยังไงขอเอาซอเรนออกแล้วอยากดูทีมของตรงข้ามว่าเขาเล่นเป็นยังไงตึงๆไปเลยนะครับมาไฟโตะครับผมหน้าตาทีมเราใช้แบบนี้เนาะตัว meta ล้วนๆ9ดาว max เพียบๆใส่คางุระมาเพิ่ม1ตัวดูดิ damage น้ำจะเติมเต็มทีมให้เราได้ไหมหลัง buff มาแล้วครับ มาลุย อมตะมาก่อนเมเทโอพายุเอาให้หมดเลยแม่โอเคเขาใส่สดเลยนะครับเอาสุดเอาสุด อย่างหวะนี้เอาสุด เราต้องใช้ item ไหมใช้หน่อยไหมครับหรือต้องยังไงดีใช้ดีกว่า <laughs> ใช้ดีกว่าเขามีโคนี่สล็อตนะอย่าโดน stun แล้วไม่ได้เดินออก นี่ขนาด เดินออกมายังโดน stun เลยนะครับเอาแช่ไปเพื่อความได้เปรียบ คางุระเดินมาแล้วขี่หมาชนไปติดร่มเต็มแต่ยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่โอเคเอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ติดร่มเสร็จปิด damage ต่อด้วยเมกูมินคือตายเลยนะครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ย บ้าน่ะ ตัว meta น้ำที่จริงใจจะเป็นจริงแล้วใช่หรือไม่ครับผม ผมบอกได้เลยว่า buff รอบแรกหลังที่เปิดเซิร์ฟนี่เป็นประจำหลายๆโคราโบนะครับที่แบบความแม่นมันไม่มีเลยเหมือนลืมใส่มาแล้วอยู่ดีแบบพอช่วงเย็นหลังเลิกงานที่ทีมงานญี่ปุ่นเขาว่างแล้วเนี่ยเขามาแอบปรับอะไรอย่างนี้เนอะแล้วเป็นการปรับถาวรนะครับพวกนี้ไม่ได้ nerf แบบตัวเทนกะที่แบบเฮ้ยปรับผ่านไป1สัปดาห์ปรับทีนึงผ่าน2สัปดาห์ปรับทีนึงแล้วพอท้ายเดือนหมดข้ามเดือนปุ๊บก็เอากลับคืนไปอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับอันนี้ปรับแล้วปรับเลยอยู่ยาวนะ ถ้าแบบรอบแรกสุดที่แบบทันทีในวันเดียวกับที่เข้าเกมมาใหม่นะเฮ้ยน่าสนใจนะแบบนี้น่าสนใจอยู่นะครับลองหาคุณกินตีหน่อยไหมนะครับเดี๋ยวลองดูโอเคทีมนี้ละกันเพราะว่าหาคุณกินไม่เจอแล้วเห็นเขามีคางุระใส่ถั่วแดงมาด้วยนะครับเดี๋ยวลองตีดูแล้วก็บอสเนี่ยเขามีหลบต้านร้อยนะแล้วก็ใส่พลังชีวิตมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยว่าคางุระเอาบอสลงไหมคราวนี้เจอหลบต้านร้อยแล้วตัวตึงแห่งองค์การครับผม ลุย ไหวไหมลูกไหวลูกพ่อลูกพ่อ เมื่อกี้วิ่งชนไปแล้วยังไงครับผมขี่หมาชนไปโดนร่มติดหัวอยู่บ้างบางส่วนครับไม่ได้แม่นเวอร์เหมือนกับพวกตัวพวกนั้นนะแต่ว่าโดนเยอะอยู่นะครับ มีเห็นเสมอว่าไงรูปร่มบนหัวนะครับมีติดเสมอเสมอเลยนะ ยังไงดีคางุระอยู่ไหนเอ่ยยังอยู่นะยังอยู่แต่ว่าเหมือนจะ ตีไม่ทันชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาตีเร็วกว่านะเรามัวแต่ตั้งกินข้าวในหม้อไง บัฟนานเนี่ย กว่าจะได้ยิงเขายิงกันไปตายหมดแล้วนะครับเราเลยไม่ได้เล่น นะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตาตาถัดมาครับผมไหนดูหน่อยสิ โอเคทีมนี้ละกันเข้มดีครับเห็นมีเจ้านี่อยู่ก็เลยขอลองฟาดซะหน่อยมาลองดูครับผมดูดิจะไปรอดไหมครับคางุยะโดนกระเด็นรัวๆตายหรือเปล่ามา ลุยโลดครับลุยโลด อายุมาแช่แข็งเมเทโอ เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมเราไม่ใช้เทมสวนด้วยมาเด มาสิมาสิ ระวิ่งไปแล้วบัฟก่อนนะผมยิงปกติไป เมื่อกี้ขี่หมาชนไปแล้วแต่ว่าเหมือนตัวที่โดนจะตายไปแล้วไหมยืนกองหน้าสุด นะโอ้เสียดายจริงนะมันยิงสั้นไปหน่อยนึงนะครับมันเลยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะแล้วก็การปรับแม่นขึ้นมานี่ก็ไม่ได้แม่นเวอร์นะก็คือกลับมาดูดีในระดับทั่วไปโอเคทีมนี้ละกันเจอคุณกินพอดีแต่ถึงแม้ HYPER MAX ก็น่าจะไหวอยู่ละมั้งนะ ของเรานี่9ดาว max หมดเลยว่ะ คุณกินนี่ไม่น่ารอดนะจากทรงแล้วนะครับเอาโอเคลองดูแล้วกันนะมา ยังไงดีเราไม่ได้เอาตัวกันบินมาด้วยนะครับของแท้ไหมล่ะ สู้แบบเนี้ยมาสดๆยังไงครับคางุระยิงคุณกินโชว์หน่อยดิล้มลงไปนอนเลือดกำเดาไหลตายไปแล้ว นะโอ้คางุระเรานี่โดนอะไร stun วะอ๋อสล็อตนะครับ มาเต็มซะด้วยสล็อตเนี่ยโอเค กดแช่ไปได้ไหมได้อยู่เนาะเดี๋ยวค่อยใช้มาตานะครับยังไม่อยากรีเลือดป้อมตอนนี้เปลือง คางุระยิงรัวๆอยู่เหมือนกันเอาโอเคตัวบินเขาตายไปบางส่วน โอ้เมื่อกี้ติดร่มเต็มเลยและคุณกินครับผมโดนเป่ากระจุยกระจายจากตัวอื่นไปหมดเมื่อกี้เหมือนจะโดนรูเดียนหนักอยู่เหมือนกันด้วยนั่นนะครับเอามาตาไปก่อน save เลือดป้อมนิดนึงเราจะได้ดูข้างหน้าอย่างสบายใจ ยังไงดีเขาตายหมดแล้วนะครับคงดูอะไรไม่ได้เนาะเหลือแค่เอ้ยทันไหมเนี่ยป้อมแตกเนี่ยเอาเราแตกก่อน <laughs> มัวแต่จะดูคุณกินไงแต่เมื่อกี้คุณกินนี่ตายเรียบเลยนะไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยบทสรุปการใช้งานของเจ้าคางุระนี่ส่วนตัวผมมองว่าดูดีขึ้นกว่าตอนออกมาแรกๆเยอะนะครับตัวเกมน่าจะใส่ความแม่นยำเพิ่มเติมเข้าไปและน่าจะกลายเป็นอยู่ในระดับที่แม่นทั่วๆไปเนาะความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแบบนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะถ้าเพิ่มความแม่นมานี่คือโอเคเลยนะครับส่วนความถึกนี่ดูดีขึ้นเหมือนกันคือเมื่อเช้าเนี่ยไม่ได้ถึกขนาดนี้แล้วก็ว้าวมากๆเวลารับ damage เมกูมินไหวหลายดอกนี่คือแปลกใจมากนะครับรู้แหละว่ามันท่าชนะทางแต่ว่าปกติเมกูมินเนี่ยมันยิงแรงทุกท่าเนี่ยน้ำยังระเหยขนาดอควานี่ยังยืนแทบไม่อยู่อ่ะคางุระเมื่อกี้ 3-4 ทีสบายบรือเลยแล้วเมกูมิน9ดาว max คางุระแค่ hyper max แต่ก็เสียยังมีนะครับ skill buff ของเขานี่ค่อนข้างติดหัวช้าเหมือนคุณกินเลยนั่นเองและทำให้โดนขัดได้โดยง่ายนะครับแล้วก็ skill ที่2นี่ก็ แอบสั้นมาหน่อย340 จุดมี buff ช่วยก็อย่างมาก300 ไปปลายๆนะครับไม่ได้เพิ่มไปมากกว่านี้ที่เหลือครับขึ้นอยู่กับ 1,000 หน่วยแล้วครับว่าติดดีในระดับไหนนั่นเองเนาะคิดว่ามีแววมากกว่าเมื่อเช้าที่จะเป็นตัว meta ระดับเดียวกับรูเดียสและเมกูเมนไว้เดี๋ยวลอง test ในร่าง9ดาว max ให้ชมละกันนะครับและถ้ามีคนถามว่าจำเป็นจะต้องหา Ranger ตัวนี้ไหมผมบอกได้เลยว่าถ้าหากใคร damage ไม่ค่อยมีในทีมครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับควรจะต้องหาเก็บเอาไว้นะผม damage มันค่อนข้างดีมากๆเลยหลังปรับมานี่เนาะและมันจะไม่ได้โดน nerf ด้วยนะครับหลังหมดเดือนไปเพราะว่ามันเป็นค่าพื้นฐานที่ควรจะมีอยู่แล้วโน buff มาวันแรกแบบนี้ปกติมากๆแต่ถ้าใครแบบตัวฟูๆอยู่แล้วเนี่ยควรจะต้องหาไหมผมก็ยังแอบลังเลใจอยู่แต่ว่ามีไว้อาจจะดูดีกว่าครับสำหรับตัวนี้นะมีสิทธิ์ที่จะเก่งอยู่มีแววอะเรียกง่ายว่ามีแวว แล้วก็น่าปั้นไหมน่าสนใจอยู่ครับ HYPER MAX มาก่อน ส่วน9เราแม็กนี่เดี๋ยวรอดูรีวิวกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูพวกทีม meta ด้วยว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตเนาะยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าจะเป็นตัวระดับเดียวกับรูเดียสเมกูมินไนท์แต่มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนั่นเอง และก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเจ้าคางุระคู่เทพที่เหลืออีกหนึ่งตัวในโคโรโบ gintama กันประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย